ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Lifestyle by somsa นะคะ Lifestyle by somsa จะมาแนะแนว อ่า เข้ากระชับจ้ำสูทนะคะ จ้ำสูทนะคะ ที่ว่าตรงเนี้ยไม่กระชับอะค่ะ แล้วเราจะแก้ยังไงนะคะ ช่างซ่าทำไปแล้วล่ะค่ะ แต่ช่างซ่าจะเพิ่งจะมาทำคลิปนะคะ มาค่ะ ว่าช่างซ่าทำยังไงนะคะ อันนี้ค่ะ จ้ำสูทตัวนี้คือ เวลาจ้ำสูทนะคะ ถ้าโมเดล โมเดลใส่ดูนะคะ ถ้าตรงนี้แบะให้เราติดเป๊กนะคะ ติดเป๊กตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้านะคะ เป็นจ้ำสูทกับกางเกงอะค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เวลาโมเดลของเราใส่แล้ว ที่แก้ไขก็คือพวก พวก พวกช่องนี้เขาจะไม่กระชับนะคะ เห็นไหม เพราะว่าโมเดลของเราเอวยี่สิบแปด แต่สะโพก สะโพกใหญ่นะคะ อันนี้คือจ้ำสูทตัวนี้สะโพกลูกค้าใหญ่นะคะ แต่ทีนี้เอวเล็กนะคะ สะโพกใหญ่เอวเล็กนะคะ ที่จะมาแก้ไขให้ลูกค้าวันนี้นะคะ ช่างซ่าแก้ไปแล้ว แต่ทีนี้ ให้แนะนำนะคะ ช่างซ่า ช่างซ่าไล่เกล็ดเนี่ยนะคะ ไล่เกล็ด เหมือนคล้ายๆกับตัว C ตัว C ตัว C ทุกจุดนะคะ มีอยู่ สี่ห้า จุดเนี่ย ไล่ให้หมดนะคะ เป็นตัว C ค่ะ คือสรุปแล้วเบ็ดเสร็จเราเอาตัว C เข้าประมาณ เจ็ด นิ้วอะค่ะ เจ็ด นิ้วก็ข้างละสอง ละสอง ตามเสานี่แหละค่ะ ตามเสานี้นะคะ ให้เอาเข้าอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าสะโพกใหญ่ไม่ต้องเอาลง ไม่ต้องเอาลงไปข้างล่างนะคะ เห็นไหม ช่างซ่าลักษณะ เนี่ย เห็นไหมคะ ช่างซ่าจะทำ อันนี้คือรักแร้ เห็นไหมคะ หน้าอกได้ ก็คือกว้าน กว้านอย่างละสองนิ้ว สองนิ้ว ลงมา ลงมาตรงนี้เองนะคะ แล้วก็มาซอยที่สะโพกหน่อยนึงนะคะ เพราะช่วงสะโพกของลูกค้าค่อนข้างใหญ่นะคะ ทุกเสานะคะ ทุกเสาไล่ลงมาเลยนะคะ ไล่ลงมา เหมือนตัว C ตัว C อะค่ะ ก็คือปล่อยชายให้ใหญ่ เห็นไหมคะ ปล่อยชายให้ใหญ่นะคะ นะคะ นี่แหละค่ะ ให้เราปล่อยชายถ้าสะโพกใหญ่นะคะ ให้ไล่ตามเสานี้นะคะ ถ้า อ่า สูทไม่กระชับนะคะ ไม่จำนะคะ ข้อคิดนะคะ แต่ถ้าช่วงบนตรงเนี้ย ตรงข้างไหล่ ไหล่ตกมาก ให้เราเอาเก็บเสาขึ้นนี้เลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมที่พองๆเนี่ย ให้เอาขึ้นมาเลยนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ เสาตรงข้างหลังอ่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นตัว C นะคะ ตัว C ถ้าสะโพกใหญ่นะคะ ถ้าลูกค้าสะโพกใหญ่ โอ้ย